แล้วดูเหมือนกับคดีนี้ไปไปมามาจะวนเข้าสู่ไซยาไนด์อีกหรือไม่การหายตัวไปของหมอเก่งวันที่สิบสิงหาแล้วก็เจอเขาและเขาก็ตาย
ค่ะ
ไม่ต้องเกริ่นเลยนะฮะผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นปริศนาคดีนี้ที่เมื่อวานนี้เราบอกคุณผู้ชมไปเพราะผู้ชายคนนี้พออยู่กับหมอเก่งที่นนท์ก็รับหมอเก่งไปต่อกันที่อยุธยา
ค่ะ
หมอเก่งเธอก็ไปตายเนี่ยนะฮะที่อยุธยาข้อพิรุธในคดีเรื่องการกินอาหารซึ่งไม่เจอพวกถุงส้มตำในโรงแรมแล้วก็ข้อพิรุธเมื่อวานนี้ไปเจอรถเนี่ยนะฮะที่ตำรวจเข้าไปอายัดรถของหมอเก่งมาได้เจอซองยาเยอะแยะมากมายไปหมดในยูคือผู้ชายที่อยู่กับหมอเก่งมาโดยตลอด ล่าสุดตำรวจมีปฏิบัติการไปเชิญตัวมาแล้วนะฮะจากลำพูนหมอตายอยุธยา
ค่ะ
ยูไปอยู่ลำพูนเปิดภาพตอนตำรวจคุมตัวในยูขึ้นมาสักนิดหนึ่งในยูชัยพรโดยตำรวจเขาต้องแกะปมนี้ให้ขาดนะฮะว่าหมอเก่งเนี่ยสาวสองคนนี้ตายเพราะอะไร จนกระทั่งยูเองเนี่ยไปร้องห่มร้องไห้ทางโทรศัพท์กับญาติว่าผมเองเนี่ยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีหมอเก่ง
ค่ะ
แต่แกหายไปเลยฮะหลังจากสองวันที่ช่องแปดออกอากาศแกไม่ยอมคุยกับญาติอีกเลยแล้วแกตัดสายทิ้งติดต่อไม่ได้ตำรวจต้องชื่นชมนะตำรวจอยุธยาแกะรอยกันขึ้นภาคเหนือฮะไปเจอว่ายูไปหลบอยู่บ้านญาติมันจะมีภาพนี่ฮะภาพนิ่งนะฮะแล้วตำรวจเองเนี่ยต้องบอกกันว่าตอนเขาไปเจอยูยูก็ไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนย้ำยูยังไม่ผิดนะฮะและยูก็ไม่ได้โดนจับแต่ตำรวจเชิญมาสอบซึ่งล่าสุดสองทุ่มห้าสิบสามยังคงสอบอย่างต่อเนื่องมันมีภาพรถด้วยไม่ใช่เหรอฮะขึ้นภาพรถหน่อยสิที่ยูเขาขับไปลำพูนน่ะ ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบรถด้วยคุณผู้ชมฮะเข้าใจว่าคงจะเก็บหลักฐานเพิ่มเติมว่า
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น นี่ฮะ คุณผู้ชมครับวันนี้ทางทีมข่าวช่องแปด เราเองเนี่ยไปเจอความจริงมาว่าตอนที่ยูออกจากอยุธยาหลังจากหมอเก่งสาวสองตาย นี่คือเส้นทางที่เราไปได้หลักฐานวงจรปิดเพราะพอตำรวจไปล็อกตัวปึ้งที่ลำพูนวงจรปิดจะเห็นเลยเนี่ยนะฮะว่าที่สถานีรถไฟลำพูนเราพบว่ายูเนี่ยเขานั่งรถไฟ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะรถกระบะจอดไว้ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา แล้วตัวเขาเนี่ยก็ขึ้นรถไฟนะคะ จากอยุธยาแล้วก็มาลงที่ลำพูน จะเห็นว่ายูเนี่ยลงมาที่สถานีรถไฟลำพูนในช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ สิงหาคม เพราะว่าเขาออกจากอยุธยาคืนวันที่ สิบสาม สิงหาคมค่ะ ก็จะเห็นลักษณะเขาเดินมาเรื่อยๆ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรเนี่ยค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเพราะเขาบอกกับครอบครัวว่าหมอเก่งกินอาหาร
ใช่ค่ะ
แต่ไปบอกกับโรงพยาบาลว่ากินยาแล้วมีอาการทรุดมันก็เลยกลายเป็นปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
และคุณผู้ชมครับคดีนี้ที่บอกว่ามันเกี่ยวกับไซยาไนด์ยังไงดูภาพตอนนี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
นี่คือก่อนที่เขาจะไปเจอว่าอยู่อยู่กับญาติ
ใช่
เราพบว่าเส้นทางก็คือเข้าใจว่านั่งรถไฟเนี่ยแหละมาลงลำพูนแต่เขาก็ไม่ได้แบบคิดจะหนีอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นจะมีภาพตอนที่เขาเดินออกถูกป่ะเม
ใช่ค่ะเมื่อกี้เขาก็เหมือนนั่งชาร์จแบตโทรศัพท์มือถืออยู่ในสถานีรถไฟสักพักเขาก็เดินออกมาด้านหน้าแล้วก็จะเห็นภาพที่เขาเดินออกไปด้านหน้าของสถานีรถไฟเพื่อที่จะไปเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อจะไปที่บ้านของคุณตาคุณยาย
เออ คือมันมีประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนี้ตำรวจเขาขอร้องบอกว่ายูถ้าดูข่าวอยู่นะยูต้องมาพบตำรวจเพราะตั้งแต่วันที่หมอตายเนี่ยที่โรงพยาบาลคือสิบสองถูกป่ะ
อืม ค่ะ เอ่อ
ใช่ไหมหายไปสิบเจอสิบสอง
หมอ เจอสิบสองแล้วก็
และสิบสาม
ใช่ค่ะ
สิบสามคือสิ้นชีพประเด็นก็คือขอร้องตั้งแต่วันนั้นว่าอย่าเพิ่งไปไหนยูหายไปเลยฮะและติดต่อไม่ได้นี่คือนาทีตอนยูจะกลับไปที่บ้านลำพูนต่อมา
ค่ะ
เราไปเจอว่าพอออกตรงนี้เขาจะขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว
เนี่ยค่ะ ใช่ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปบ้านคุณตาคุณยายที่พื้นที่อำเภอป่าซางของจังหวัดลำพูนค่ะ
นี่ นี่ฮะอ่าเปิดภาพตอนคุมตัวยูหน่อยก็ได้เพราะวันนี้เราตามไปที่ลำปางเลยเราไปเจอตากับยายตาซุม กับยายแสงดา ซึ่งท่านก็แก่มากแล้วเราก็ถามตากับยายว่าเอ๊ะตากับยายรู้หรือเปล่าว่า หลานเนี่ย ตำรวจเขากำลังตามตัว เรื่องการตายของหมอเก่ง ตากับยายบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเริ่มเอะใจเพราะอะไรรู้ป่ะบอกที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้เขาชื่อพุทโธด้วยนะเออนี่ฮะผมพุทธอภิวรรณยูเนี่ยก็คือพุทโธนี่ฮะ
ค่ะ
ปรากฏตาจะเรียกว่าพุทโธพุทโธ
อืม
ตาเอะใจคือสามสิบปีฮะพุทโธหรือว่าอยู่ไม่เคยมาเลย
ค่ะ
ตาบอกแล้วมาทำไมตอนนี้วะ
ค่ะ
นฤทธิ์ก็เลยบอกตาบอกตารู้อย่างยูมีเรื่องที่ตำรวจเขาจะจะขอถามการตายปริศนาของสาวสองเพราะหมอเก่งตาบอกตาไม่รู้แล้วเชื่อไหมวงจรปิดตอนที่เขาเดินลงจากรถไฟอ่ะตอนมาเจอที่บ้าน ตาจำหน้าไม่ได้อ่ะเมใช่ไหมสามสิบปีมันไม่เคยมาอยู่ๆยูเพิ่งมาตอนมีคดีเนี่ยแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อ่ะต่อสิฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเขาบอกเขาแทบจำหน้าไม่ได้ด้วยซ้ำแต่พอบอกเป็นหลานเนี่ยก็เลยให้ที่อยู่ค่ะเขาก็เลยถามหลานชายบอกว่ามาทำอะไรยูบอกตากับยายบอกมาหางานทำยาตากับยายยังแซวเลยบอกว่าอ้าวทำไมไม่พาแฟนมาด้วยล่ะเพราะคิดว่าหลานโตขนาดนี้คงมีฟงมีแฟนไปแล้ว
อืม ว่า เออ ไม่แล้วทำไมไปหางานทำลำพูนน่ะ
ก็
ก็ในเมื่อก่อนหน้านี้คุณอยู่นนทบุรีกับ
อยู่จันทบุรีกับ
หมอ ไม่ใช่ไหมฮะตอนที่เขาหนีกันไปกับหมอเก่งอ่ะเขาไปอยู่นนท์
อ่าไปอยู่ที่นนทบุรีใช่ค่ะ
แต่ไม่ทำงานที่นนท์
ค่ะ
แล้วพอตายปุ๊บก็คือเอามาส่งอยุธยา
ค่ะ
ทำไมไม่ไปทำงานที่นนท์ล่ะทำไมอยู่ๆกลับมาลำพูน
อืมค่ะ
สามสิบปีตำรวจมาที่บ้านตาบอกมาหาหลานชายพร้อมกับเชิญหลานชายไปสอบหลานอันนี้ตำรวจนะตำรวจกำลังสงสัยว่าหลานชายเกี่ยวข้องกับการตายของหมอเก่งหรือไม่ตำรวจบอกขอเชิญตัวหน่อยหลานชายไม่ได้บอกนะว่าหนีมาที่นี่หลานชายอ้างว่ามาหางานทำส่วนเขาจะเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหนตากับยายไม่รู้จริงๆเพราะเพิ่งมาเมื่อคืนเลยฮะ
ใช่
เอ็ด
ถามหลานไหมครับว่าเอ้ยเอ็งมาอยู่ทำอะไรอะไรเงี้ย
ไม่ถามเรา สงสารมัน
สงสาร
อ่า
อืม
เดี๋ยวมันถ้าถามเข้าถามเดี๋ยวมันร้องไห้
เขาน่าเครียดไหมครับตา
ไม่ไม่เครียดแล้ว
ดูเศร้าๆเหรอครับ
อยู่
อืม
อยู่เพลินๆมันก็มันก็เมื่อวานนี้ตอน ตอนแค่นี้
อืม
มันยังไปตลาดสบทาอยู่ไปซื้ออะไรมาให้ตาเมื่อตาถามเนาะตาว่า
อืม
เออทำไมมาคนเดียว แล้วแฟนไปไหน ตายไปแล้วอีเนี่ยแล้วมันก็ไม่ตอบ แค่นี้
อืมร้องไห้
นะ แล้วตาก็เออ
อืม
ทำไมเถอะ
อืม
ถามไปถามไปเยอะก็มัน
อืมไม่ตอบอืม
มันนี่ มันนี่
อืม
สงสารมัน
ตอนตำรวจมาตางงไหมครับตกใจไหมครับ
ตกใจกะโอ้
อืม
ตาก็ไม่รู้ว่าตำรวจมาทำไม นึกว่า ไอ้พุทโธเนี่ยมันไปฆ่าคนอื่นเหรออย่างนี้เนาะแต่ไม่มีไม่มีตำรวจวะ
อืม อืมอืม
มัน มันเขาก็เดี๋ยวเอาไป สืบสวนพอ ยังไงยังไงก็
อืม
ไม่มีเรื่องอะไรก็จะปล่อยมาเองเนี่ย
อืมตาเป็นห่วง
ชมครับขณะเดียวกันวันนี้หลังจากเกิดเรื่องแล้วเราได้สอบถามทางผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
ที่ลำพูนผู้ใหญ่คันชิตผู้ใหญ่คันชิตก็บอกเลยเนี่ยนะครับว่าที่ผ่านมายูเองเนี่ยภาพแรกที่เจอในรอบสามสิบปียูมีอาการซึมยูไม่พูดไม่จาตำรวจเนี่ยภาพที่ตอนไปล็อกตัวเมื่อคืนนี้ถามสองชั่วโมงนะฮะ แล้วก็เลยประสานผู้ใหญ่บ้านขอเอาตัวออกมาซึ่งผู้ใหญ่เองก็บอกว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยนะฮะแล้วที่สำคัญทราบข้อมูลว่าจริงๆยูมาลำพูนเนี่ยไม่น่าจะหางานทำนะ ยูน่าจะมาฆ่าตัวตาย
ใช่ เพราะว่าเห็นบอกว่าได้ข้อมูลจากญาติเนี่ยบอกว่ายูดูมีอาการเครียดอยากจะฆ่าตัวตาย
เออ โอ้ย
ยูคิดว่าจะกระโดดแม่น้ำแม่ทาซึ่งอยู่ข้างบ้านด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ ญาติบอกมา
คือมันมีคำถามว่าแล้วทำไมยูต้องฆ่าตัวตายยูไปถ้ายูไม่ได้ทำอะไรผิดคืออย่างนี้ผมไม่พูดถึงประวัติเก่าแล้วกันแต่เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวจะหาว่ากล่าวหาเขาเอาว่ายูเนี่ยมีปัญหาเรื่องคดีเอ่อเรื่องเกี่ยวกับคดีเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเงินแล้วก็มีคดีเก่าเอาเป็นว่าคดีในอดีตแล้วกันทั้งหมดนี้เดี๋ยวตำรวจต้องไปพิสูจน์เดี๋ยวไปหาว่ากล่าวหาเขาเนี่ยนะฮะซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการจับกุมหรือไม่หรือถูกดำเนินคดีไปแล้วแต่เป็นคนมีประวัติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ญาติบอกว่าน่าจะมาเลือกตายที่ลำพูนแต่ตำรวจมาเจอซะก่อน
ตอนนั้นเขา มีคนแจ้งคือร้านร้านของชำร้านขายกับข้าวนะมาแจ้งนะว่าเออมีเนี่ยมีที่ออกข่าวมีคดีความอ่าอ่าตรงใส่
อ่า มีตัวผู้ต้องสงสัยมาอยู่ อืม
และญาติเขาตอนแรกเขาเขา เขาไม่กล้าจะแจ้งเขาก็กลัวว่าอาจจะโดนทำร้าย
อืม อืมครับ
ตอนแรกเขาก็บอกให้ว่ามาปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนว่าจะให้มอบตัว
อืมครับอืมอืม
แต่ยังยังไม่ทันตำรวจเขาเข้าไปก่อน ในบ้านตอนนั้นตอนแรกคิดว่าเป็นไปอีกหลังหนึ่งไง
อืม
ไม่ใช่
ผมครับกลับมาตรงนี้
ค่ะ
คำถามที่สำคัญคือยูจะกลับไปลำพูนจะฆ่าตัวตายทำไมก็ในเมื่อหมอเก่งยังคงโคม่าและเป็นปริศนาคุณผู้ชมฮะให้ดูเพจนี้เป็นข้อมูลจากตำรวจยืนยันมาแล้วนะฮะพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้การอยุธยาเพราะจุดที่หมอเก่งตายคืออยุธยาคดีเนี่ยมันต้องอยู่ที่นั่นปรากฏว่าผู้การแถลงวันนี้
อืม ใช่ค่ะ
เขาไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือให้ดูข้อมูลเต็มจอเลยก็ได้ครับ ไปเจอข้อมูลมือถือของหมอเก่งฮะปรากฏว่าหมอเก่งสั่งซื้อไซยาไนด์นะฮะ
อืม
แล้วกลายไปว่าหมอเก่งเนี่ยอยู่ๆยกเลิกการสั่งซื้อไซยาไนด์ ไปเจอว่าหมอเก่ง search หาข้อมูลการฆ่าตัวตายด้วยไซยาไนด์การกินไซยาไนด์ว่ากินไซยาไนด์ยังไงจะต้องมีอาการยังไงตำรวจไปเจอข้อมูลนี้ในมือถือเพราะว่าตอนที่เขาไปเก็บหลักฐานมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือเขาก็สงสัยเหมือนกันว่ากินส้มตำทำไมตายได้แล้วอาเจียนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะยิ่งช่วงนี้มันมีคดีไซยาไนด์ดังๆเรื่องคดีชลดาด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ปรากฏว่ามันก็ไปผนวกกับช่วงเวลาเดียวกันเนี้ย ยี่สิบแปดหรือเปล่ากรกฎาคม มีการแคปข้อมูลไซยาไนด์เก็บเอาไว้ แล้วถามว่ามันไปสัมพันธ์กับยูยังไงที่ยูอยากจะตายตามรายงานข่าวท่านผู้การบอกว่ายูน่าจะอ้างว่าจริงๆเขาจะตายคู่
อืม
โดยสั่งไซยาไนด์ภาพในโรงแรมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเขากินไซยาไนด์แต่ปรากฏว่าหมอเก่งกินเสร็จยูตอนแรกตกลงตามรายงานข่าวว่าจะกินตายไปพร้อมกันยูกลับไม่กล้า
ค่ะ
ยูก็เลยปล่อยหมอเก่งกินไปก่อนหมอเก่งก็เลยป๊อก
อืม
แล้วตัวเองก็เอาตายแล้ว ตัวเองก็ไม่กล้ากินไซยาไนด์เนี่ยนะฮะก็เลยตะเลิดเลยแล้วก็ไปโผล่ลำพูน ซึ่งไอ้เรื่องสั่งไซยาไนด์เนี่ยมีจริงในมือถือหมอเก่งอ่ะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมยูเขาด้วยรู้สึกมีเสียงท่านผู้การด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ที่วันนี้ท่านผู้การเนี่ยท่านอธิบายเรื่องหลักฐานฮะ
นายยูเนี่ยหลังจากส่งหมอเข้าโรงพยาบาลแล้วนายยูก็เครียด นะครับเครียดก็กลับบ้านนะครับไปหาตาตอนนี้เราตามนายยูมาได้แล้วนะครับตามอยู่ระหว่างการสอบสวนปากคำ ในการสอบสวนปากคำเบื้องต้นเนี่ยนายยูก็ ยังให้การที่ไม่เป็นประโยชน์กับเรานะครับ ก็คือบอกว่าหมอเก่งกินส้มตำ กินแกงเห็ด แล้วก็ปวดท้อง ซึ่ง อันดับแรกเลยผมไม่เชื่ออยู่แล้ว แต่จากการ แสวงหาพยานหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็คือ หมอเก่งเนี่ยมีพยายามมีความคิดที่จะฆ่าตัวตาย มีการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต นะครับเกี่ยวกับเรื่อง ไซยาไนด์ เกี่ยวกับเรื่องสารหนู นะครับหามาต่อเนื่อง นะครับหาทาง ทางทาง Google นะครับว่าพิษมันเนี่ยจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง และแคปเก็บไว้แคปเก็บไว้ซึ่งเราเจอแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
คุณผู้ชมครับข้อมูลตรงนี้ท่านผู้การสำคัญนะ ถ้าเรามองว่าหมอเก่งกำลังจะตาย
อืม
คำถามคือหมอเก่งมีปัญหาอะไรถึงอยากฆ่าตัวตาย
ค่ะ
แล้วในยูเนี่ยด้วยความเคารพเป็นคนมีคดีติดตัว คนที่ ที่ควรจะต้องฆ่าตัวตายถ้ามองจากน้ำหนักตำรวจมันควรเป็นยูแต่ทำไมอยู่มันกลายมาเป็นหมอเก่งอันนี้แหละฮะคือปริศนาซึ่งเมื่อกี้ผู้การที่บอกถามแต่ยังไม่ได้ประโยชน์เพราะถ้าถามบอกว่าเขาจะฆ่าตัวตายมีแรงอะไรอ่ะที่ทางด้านหมอเก่งถึงอยากจะฆ่าตัวตายยูยังไม่ตอบคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกยูดันให้ข้อมูลดันเป็นพิรุธไอ้ตรงที่ว่ากินส้มตำไงที่ผู้การบอกผมไม่เชื่อไปไม่ได้ไงกินส้มตำแล้วจะตาย
อืม ค่ะ
ล่าสุดวงจรปิดฮะเพราะตอนที่หมอเก่งแกป๊อกเนี่ยอยู่ที่อยุธยาในม่านรูดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่ายูเนี่ยก็เลยเอาตัวหมอเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลที่อยุธยาวงจรปิดครับเมย์
ทางด้านของวงจรปิดนี่เป็นภาพสุดท้ายที่ทางด้านของนายยูเดินออกจากโรงพยาบาลที่พระนครศรีอยุธยานะคะตอนที่
อืม
สิบสาม สิงหาคมตอนตีสี่สามสิบเก้านาทีค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นวงจรปิดนะคะที่ทางด้านของนายยูเนี่ยไปขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อ่าก่อนจะไปลำพูนป่ะ
ก่อนจะไปลำพูนค่ะก็คือวันเดียวกันอันอันนี้ที่ลำพูนค่ะอันนี้
เออ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้คือตัวอยุธยาครับทีมงานฮะ อยุธยาครับอันนี้คือตัวเก่าฮะเมื่อกี้ลำพูนหลักฐานใหม่คือที่อยุธยา ยังหาภาพไม่เจอกลับไปที่ภาพเมื่อกี้นี่ก่อน กลับไปที่ภาพเดิมก่อนอ่ะเจอแล้วนะฮะนี่ฮะ
อ่าเนี่ยค่ะ ก็คือ จริงๆมันคือวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ
อืมก็คือน้องตายแล้ว
ในช่วงกลางคืนใช่ใช่ค่ะ เออ
ก็คือหมอไปแล้วแหละใช่ไหมนี่ฮะแล้วก็ขึ้นรถไฟจากอยุธยาคุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ล่าสุด
ใช่ค่ะ
เราได้มีการเอาไมค์ไปจ่อปากเนี่ยนะฮะอยู่เพราะอยู่ถูกคุมตัวมาที่โรงพักเปิดบรรยากาศที่โรงพักเลยนะฮะสี่โมงครึ่งตำรวจหิ้วมาจากลำพูนถึงเรียบร้อยแล้วที่อยุธยาอยู่ใส่หน้ากากใส่วงใส่แว่นปิดหน้าปิดตาเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก่อนจะเปิดใจสั้นๆว่าเหตุการณ์ในโรงแรมที่อยุธยาวันนั้นหมอเก่งมีอาการปวดท้องผมรีบพาไปโรงพยาบาลและก็ไม่ตอบคำถามอะไรอีกเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าหมอเก่งเนี่ยรับประทานยาหรืออะไรเข้าไปหรือไม่เจ้าตัวไม่ตอบตำรวจรีบคุมตัวเลยฟังเสียงยูหน่อยฮะ
เรายืนยันถามนิดนึงในโรงแรมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับพี่
ก็คือมีอาการปวดท้องอะครับ
อะไรนะครับเขา
ครับ
เขากินยาหรืออะไรเข้าไปครับพี่ เรายืนยันความบริสุทธิ์ของเราไหมครับ
ผู้ชมฮะนี่สั้นๆมากๆมีอาการปวดท้อง
ถามนิดนึงในโรงแรมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับพี่
ก็คือมีอาการปวดท้องอะครับ
นี่และถ้าดูจากภาพในห้องนะฮะม่านรูดที่ตำรวจไปตรวจสอบคุณผู้ชมฮะวันนี้มันน่าสนใจอย่างนี้ ถ้าสมมุติจะฆ่าตัวตายพร้อมกัน ทำไมยูถึงไม่กิน
อืม
ตามรายงานข่าวยูอ้างว่ายูไม่กล้าถูกไหมฮะแต่ถ้าไม่กล้าเอาเฮ้ยแล้วคุณปล่อยให้หมอเก่งตายเนี่ยนะคำถามที่สองไอ้ที่จะกินพร้อมกันเนี่ย คุณมีอะไรเหรอคุณถึงต้องกินพร้อมกันเพราะหมอเก่งจะต้องเป็นคนไปทวงรถคืน
ค่ะ
ด้วยความเคารพนี่ไม่ได้ปักปำยูนะตำรวจเขายังไม่ได้ตัดปมเรื่องฆาตกรรมนะฮะแล้วเขายังไม่ได้เชื่อยูทั้งหมดมีเสียงใช่ไหมระหว่างบันไดอ่ะไหนลองเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยสิ
ที่เรากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมพี่
ผมอยากจะไปตามเขาผมก็เครียดเหมือนกัน
พี่รู้มาก่อนไหมว่าพี่เก่งเขาสั่งไซยาไนด์มา
ไม่รู้เลยอ่ะ
เราไม่รู้เลยเหรอ พี่เรา
นี่เขาพายูมาโรงแรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ จุดเกิดเหตุคือห้องหมายเลขสิบที่เข้ามาพักกับหมอเก่งก่อนที่หมอเก่งจะปวดท้อง
อืม
แล้วเขาก็พาออกจากโรงแรมไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ยเขามาพักกับหมอเก่งหมอเก่งนั่งกินคือไอ้ตรงเนี้ยที่เขาย้ำว่านั่งกินนั่งกินเนี่ยแม่บ้านบอกมาไม่มีถุงส้มตำแล้วมันนั่งกินได้ยังไง
อืม
มันไม่มีถุงแล้วเขาบอกว่าหมอเก่งเนี่ยปวดท้องด้วยความเคารพนะคุณผู้ชมจำได้ไหมมีด้วยความเคารพจริงมันมียาเหมือนยาปลุกเซ็กอะที่ตำรวจเขาไปเจออันนี้คืออีกอันหนึ่งอีกที่ตำรวจเขาก็สงสัยว่ามันเอายาตัวนี้มาได้ยังไงไหนมันบอกว่าสั่งจากไอ้พวกไซยาไนด์มาเนี่ยนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
การตัดสินใจทั้งหมดเพราะว่าเราสองคนอยากจะหนีแล้วเริ่มต้นใหม่ เนื่องจากเราเจอปัญหากันอย่างหลากหลายตอนนี้อยากจะตายตามหมอเก่งเพราะรักเขามากอยากจะไปงานศพเขามันมีหลังจากที่เขาลงจากห้องมา
ค่ะ
แล้วเขายอมพูดนะฮะ ก็คืออยากจะฆ่าตัวตายไปทั้งคู่แต่ตัวเองไม่ได้ตายแต่ตอนนี้อยากจะตายแล้วแล้วตัวเองก็บอกด้วยว่าก่อนหน้านี้หมอเก่งเคยบอกกับครอบครัวว่าเลิกคบกับผมแล้วแล้วเราก็กลับมาคบกันใหม่ไม่เป็นความจริงเราคบกันมาโดยตลอด
มาส่งไซยาไนด์ให้กับแฟนเราไหมหมอเก่งไหม ได้เห็นไหม
ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้สั่งไม่รู้ว่าเขาสั่งอะไร
อ้าวแล้วเห็นบอกว่าลงมาข้างล่างมาเอาอะไรข้างล่าง
เอาอะไรครับที่นี่อะครับ
เอาใช่ครับที่เนี่ย
ที่ผมไม่ได้เอาอะไรครับ
ไม่ได้เอาอะไรใช่ไหมแต่ยุ
ผมสั่งน้ำขึ้นไปกินใช่ครับ
สั่งน้ำขึ้นมาแล้วได้เอาอะไรจากแก๊ปมาไหม
ที่นี่ไม่มีนะครับ
ไม่ได้สั่งแก๊ปใช่ไหม
ใช่ครับ
ยืนยันนะว่าเราว่าหมอเก่งไม่ได้สั่งแก๊ปไม่ได้ลงมาเอาแก๊ป
ใช่ที่นี่ไม่มีครับไม่ได้สั่งอะไร
ไม่มีได้สั่งอะไรเลย
วันนั้นวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็คือมาพักแล้วหมอเขาปวดท้องรอบแรกก็กินยา
อืม
ครับ
อืมแล้วแล้วเขาทานอะไรเข้าไป
แล้วก็ ก็ทานข้าวกันปกติครับที่นนท์ก่อนจะมา
รู้ไหมว่าแกมีโรคประจำตัวก่อนหน้านี้หรือว่าพยายามจะกินยาฆ่าตัวตาย
มีรู้ไม่โรคประจำตัวเป็นไมเกรนครับ
เป็นไมเกรนเรื่องการกินยานี่แกพยายามจะกินมาตลอดไหม
ใช่ครับ ก็มีมีมียาประจำตลอดผมอยากจะหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันครับ
อืมเพราะอะไรทำไมถึงหนีมา
แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าพี่
ใช่ครับ
ปัญหาอะไรอะพี่
ปัญหาเรื่องอะไร
มันหลายอย่างอะครับ
ลองลองบอกหน่อยได้ไหม
แล้วแล้วที่ ที่พี่เก่งเขาบอกอะค่ะ ว่าให้มารับศพทั้งสองคนเลย อันนี้คืออะไรอะคะพี่
ผมรู้ตอนที่ตำรวจมารอบสองครับอันนั้นนะ
อ๋อเขาอธิบายให้เราฟังไหมอะคะ
อืม
ใช่ครับผมอยากจะตามเก่งไปครับ
ทำไมอ่ะพี่มันมีปัญหาอะไร
อยากบอกกับหมอเก่งไหมคะเป็นครั้งสุดท้าย
เห็นบอกว่าเราเลิกกันได้หนึ่งเดือนอันนี้จริงไหมก่อนจะกลับมาคบกันอีกรอบหนึ่ง
ไม่ครับเขาบอกทางบ้านว่าเลิกกันแต่จริงไม่ได้เลิกกันครับ
พอนี่ครับครับ มากไหม
แล้วครับ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมเขาเสียชีวิตแล้วตอนนี้
เป็นครั้ง
อยากไปงานศพเขาครับ
ยืนยันความบริสุทธิ์ใจเนาะ
ครับนี่คือนาทีสุดท้ายที่ยูร้องไห้แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่คิดจะไปทำร้ายเขา
ค่ะ
กินเข้าไปแล้วปวดท้องแต่ไม่ตอบเรื่องไซยาไนด์ล่าสุดเนี่ยนะฮะด้วยความเคารพจริงๆตัดภาพไปบรรยากาศรับศพหน่อย ครอบครัวหมอเก่งเองเนี่ยกับทีมแพทย์เนี่ยที่เขาชันสูตรเรียบร้อยแล้ว คือบรรยากาศตอนรับศพครับ ที่วัดบางสะเก้า จังหวัด
รับศพที่สถาบัน
อ่าไม่เป็นไรฮะเอาไปที่งานศพเลยฮะที่วัดบางสะเก้าที่แหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีเพราะว่าจุดที่เขาเอาศพไปตั้งอันนี้สำคัญเพลภาพกลับไปตรงจุดตั้งศพสักนิดหนึ่งเพราะว่าตรงจุดตั้งศพเนี่ยคือหมออะไรพวกนี้เขาชี้ข้อสงสัยเรื่องศพดำหรือเปล่ามันมีจุดอันหนึ่งที่จำได้ใช่ไหมคดีไซยาไนด์ตัวดำศพดำปรากฏว่าลักษณะเท่าที่เราสังเกตเป็นยังไงเมปากดำไหม
นิติวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะก็มีลักษณะปากสีดำคล้ำแล้วก็เล็บค่ะที่บริเวณนิ้วของหมอเก่งเนี่ยนะคะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะผิดปกติหรือเปล่าศพดำหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
นี่ฮะ เล็บฮะ แต่ประเด็นคือเดี๋ยวต้องให้หมอเป็นคนสรุปแต่จากสายตาเนี่ยพี่กู้ภัยบอกว่าปากดำเล็บดำจริงๆคือมันจะไปสอดรับกับคดีเก่าๆที่ว่าศพดำถูกไหมถ้าโดนไซยาไนด์แต่ถ้าฟังจากตำรวจอยุธยากำลังบอกว่ายกเลิกไปแล้ว
อืม ค่ะใช่ อืม
เรื่องการสั่งซื้อไซยาไนด์แต่ศพมันมีรอยค้ำนะฮะล่าสุดวันนี้ตอนที่เขารับศพมาถึงที่วัดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราเองเนี่ย ได้มีการไปพูดคุยแล้วเราก็ได้หลักฐานชิ้นหนึ่งมาว่าระหว่างที่นายยูก่อนจะโดนคุมตัวจากลำพูนนายยูเขาส่งแชทฮะมาหาพ่อของหมอเก่งเดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่งไอ้แชทตัวเนี้ยเหมือนประมาณว่าเขาอยากจะตายใช่ไหม
อืมค่ะ
มันจะมีหลักฐานแชท เดี๋ยวรอขึ้นจอแป๊บหนึ่งนะฮะหลักฐานแชทตัวนี้ครับ อ่า ให้ดูจากที่ทำข้อมูลมาอย่างสำเร็จเลยจะชัดสักนิดหนึ่ง เขียนบอกว่าพ่อผมขอโทษผมจะตามเก่งไปครับผมไม่ไหวแล้ว
อืม
เก่งก็ไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
นี่คือข้อความระหว่างที่กำลังหนีไปอยู่ที่ลำพูนวันนี้ทางครอบครัวเนี่ยเขาก็เลยเปิดให้ทางทีมข่าวดูนะฮะแล้วบรรยากาศงานศพวันนี้เห็นบอกว่าเอาจริงหลายคนเนี่ยไม่ค่อยคืออยู่ในอารมณ์เสียใจนั่นแหละก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากถูกไหมฮะ
ค่ะ
กับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นส่วนอาสากู้ภัยคือคุณพานุวัฒน์คือตัวแปรสำคัญที่เห็นว่าหมอเก่งก่อนจะตายเป็นยังไงวันนี้เจ้าตัวเองก็เล่าให้เราฟังอีกเหมือนกันบอกว่าพอหมอเก่งขึ้นรถกู้ภัยเสร็จนายยูเนี่ยมีพิรุธบอกว่าขอไม่ไปด้วยเออ เพราะวันนี้เราเห็นสภาพศพแล้วไงว่าเล็บดำปากดำ ยูขอไม่ไปด้วย ยูบอกว่า ทำไมนะตอนนั้น
คือตอนนั้นเนี่ยอาการของหมอเก่งเนี่ยเหมือนยังมีสติพูดคุยได้หมอเก่งตอบได้ยืนยันว่าหมอเก่งไม่ได้หมดสติขยับตัวได้ช่วยเหลือตัวเองได้ลงจากรถกระบะได้นะคะ
ตอนแรกจะไม่ให้ตามไปแต่ว่าพี่กู้ภัยบอกไม่ได้ยูคุณต้องตามสิเพราะคุณมากับเขาเนี่ยนะฮะนายยูก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อนนี่ฮะลักษณะเท่าที่ผมดูหมอเก่งนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยนอนตะแคงและใช้มือกุมท้องจริงมีอาการปวดท้องถามว่านายยูทำไงตอนยืนอยู่โรงพยาบาลนายยูยืนกุมมืออยู่ตลอดเวลาแล้วพอถึงโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาอาการหมอเก่งก็ปกติ
ค่ะ
หมดสติโดยตอนนั้นต้องรีบเอาเข้าห้องฉุกเฉินและทำการ ซี พี อาร์ สักพักใหญ่เลยสุดท้าย เห็นบอกว่าหลังจากนั้นก็มีการมาแจ้งผมว่าทางด้านหมอเก่งเสียแล้วนี่ฮะ เห็นบอกว่าอาการหมอเก่งตอนแรกผมมองดูน่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบแต่ต่อมาอาการทรุดหนักเร็วมากเหมือนคนโดนวางยาพิษแต่ผมไม่ฟันธงนะว่าโดนยาจริงหรือไม่แต่ผมแค่สงสัยโดนยาพิษ
อืม
รับแจ้งจากศูนย์ตอนตีสี่ห้านาที ว่ามีผู้ป่วยขอความช่วยเหลือ อ่าพอผมได้เบอร์โทรมา ผมก็กดเบอร์โทรโทรไปสอบถามเขาว่าคนป่วยมีอาการยังไงบ้าง พอคนป่วยพอผมได้ข้อมูลว่าหนึ่งเขาปวดท้อง มีถ่ายเป็นเลือด มีชาที่มืออีกห้านาทีผมโทรไปพี่เป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นยังเขาบอกยังยังเป็นเหมือนเดิมยังอยู่ชั้นสองผมติดต่อเจ้าหน้าที่โรงแรมอะไรไม่ได้เลย อีกรอบหนึ่งคือผมโทรก็คือผมออกไปแล้ว ออกไปใกล้ถึงแล้วอีกประมาณห้านาทีถึง เขาบอกพี่ไม่ต้องเข้ามาที่รีสอร์ทแล้วนะ ผมเอาคนผมเอาแฟนผมมาลงมาแล้วตอนนี้ผมขับรถออกมาจอดรอพี่อยู่ที่หน้าโลตัสพอผมไปปุ๊บเขาก็เปิดประตูลงมารอผมฝั่งที่หมอเก่งนั่ง ผมก็เลยบอกขอดูอาการหน่อย ผมเข้าไปหมอเก่งเขาก็ยังนั่งอยู่ลักษณะนี้
อยู่ยังไงบ้างดูเขา
ก็นี่เขาปวดท้องเก่งเหมือนเก่งท้องปวดท้องเงี้ยยังมีลมหายใจก็ลืมตาอยู่ใช่ยังมีสติผมก็ถามว่าหมอเอ้ยบอกผมก็ถามว่าพี่พี่เป็นไงบ้างเขาก็อืม อืม อยู่ประมาณนี้แต่ไม่พูดหมอเขาก็ยังช่วยพยุงตัวลงมาอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาหมดสติหรือไม่มีแรงก็ขึ้นมาบนรถผมผมก็มาวัดชีพจรอะไรชีพจรก็ยังมีและเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขับรถตามไปเขาก็ลงจะลงจากรถผมเนี่ยแล้วไปขับรถกระบะขาวสีขาว ผมก็เลยบอกว่าพี่ไม่ได้พี่ต้องไปกับผมเพราะว่า พี่ต้องคอยคุยกับแฟนพี่คอยกระตุ้นให้เขารู้สึกตัวไม่ให้เขาหลับ
นี่ฮะแล้ววันนี้พี่กู้ภัยเนี่ยเขาจำลองให้ดูใช่ไหมไหนเป็นภาพอะไรนะเมย์จำลองยังไง
ค่ะ คือพาทีมข่าวช่องแปดค่ะไปดูว่าตอนที่เอาขึ้นรถใช่ค่ะพาหมอเก่งไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยมีการสาธิตให้ดูว่าหมอเก่งกับนายยูเนี่ยอยู่ด้วยกันบนรถยังไงแล้วก็นายยูเนี่ยนั่งข้างเตียงผู้ป่วยยังไงพร้อมกับกุมมือทางด้านของหมอเก่งไปด้วยตลอดทางเนี่ยนะคะพี่กู้ภัยพานุวัฒน์เนี่ยก็เลยมีการสาธิตให้ทีมข่าวเราดูค่ะก็คือน้องมิกกนวัฒน์นะคะว่าเหตุการณ์ที่อยู่ในรถกู้ภัยณตอนนั้นเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ
ในรถเหรอ โดยการจำลองครั้งนี้ก็อย่างที่บอกว่าไม่มีใครคิดว่า
ค่ะ
หมอที่บอกว่าน่าจะเป็นแค่ไส้ติ่ง
อืม
อยู่ๆกลับกลายว่าแป๊บเดียวตายเลย
ค่ะ
นะฮะ และวันนี้บรรยากาศงานศพ คุณพ่อเองเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์แต่วันนี้คุณพ่อเนี่ยเสียใจมากคือขอดูภาพตอนรดน้ำศพหน่อยฮะ
อืม
โดยเบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวได้ภาพตอนจำลองเหตุการณ์เอาขึ้นมาด้วยนะ คือพ่อกับญาติๆเขาก็เอะใจไอ้เรื่องรอยเล็บเนี่ยนะฮะแต่ว่าทุกคนเองขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเล็บมือฮะกับตามลำตัว ที่รู้สึกว่ามันเป็นรอยจ้ำคล้ำๆแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยสภาพของเขาเนี่ยน่าจะยัง ยังต่างจากชลดาใช่ไหม
อืม
ยังต่างกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
และต้องรอผลนิติ เวชอย่างเป็นทางการว่าเจอสารไซยาไนด์ไหมนี่อ่ะได้ภาพแล้วนะฮะอ่ะเปิดขึ้นมาฮะ
ค่ะ
นี่เปิดเสียงสักนิดหนึ่งฮะ
ที่ตอนที่ผมมาขึ้นทีแรกเขาจะนอนหงาย เขาจะนอนหงายแบบนี้ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ทำอย่างเงี้ย เขาทำอย่างเงี้ย
ครับ
แฟนเขาก็นั่งตรงนี้
อืม เดี๋ยวนะ พี่ อ๋อนี่นี่คือยูนั่งตรงนี้
อ่า อยู่นั่งอย่างนี้ อ่าใช่ครับ
อืมแล้วเขาก็นั่งจับมือ
น่าจับมือกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
อย่างเงี้ยพี่จับยังไงอะพี่
ใช่ก็ก็เนี่ยแฟนเขามาจับอย่างนี้
อ่า
จับอย่างนี้เอาไว้ อ่า แล้วเนี่ยที่ผมเห็นนะ
อ่า ครับ
หมอเก่งก็นอนอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วก็พี่ก็ขับไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก็ยูนั่งนี่หมอเก่งอยู่นี่เลย
ใช่ครับ
ก็จับกันไป
ใช่ใช่แต่ว่าเขาคุยอะไรบ้างผมไม่รู้
ใส่อะไรมันดัง
ใช่ครับ
มันคึกคุดคู้อย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
นั่นไงครับ
ตลอด
แสดงว่าถ้าวันนี้ดูภาพตอนที่เขาชี้จุดนะฮะภาพตอนเขาชี้จุดมันก็ตรงกันไอ้เรื่องปวดท้องจนตัวงอ
อืม ค่ะ
อันนี้ต้องให้ให้ความเป็นธรรมกับยูเขาภาพตอนไปชี้จุดฮะที่ขึ้นไปบนตึก เพราะวันนี้เท่ากับว่าเขาบอกว่า เมียเขาเนี่ยตัวงอกู้ภัยก็ยืนยันว่าอาการเนี่ยอ่ะมันใช่
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าถ้าจะต้องกินไซยาไนด์จริงๆ
ค่ะ
คำถามคือปมคืออะไรล่าสุดคุณผู้ชมครับตัวของ ยูเนี่ยแกมีประวัติเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับเงินทองเพราะเมื่อวานนี้มีคนให้ข้อมูลช่องแปดว่าก่อนหน้านี้ยูเนี่ยจัดทำเรื่องของการหาพวกแรงงานไปส่งแล้วปรากฏว่าดูเหมือนกับว่าได้เงินเขาแล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เอาแรงงานไปส่ง
ใช่ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องพร้อมกับคดีในอดีตที่เคยได้รับโทษ
อืม
ล่าสุดเราไปที่กลุ่มคนจัดหางานวันนี้เขาก็บอกกับช่องแปดจริงว่ามีเรื่องนี้จริง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเหมือนยูได้รับเงินจากพวกเขาไปแล้วแต่ไม่เอาแรงงานมาให้ลองฟังเสียงของกลุ่มตัวแทนพวกบริษัทแรงงานเนี่ยฮะ
อืม
ก็คือที่จริงที่เขาโกงไปก็คือสาขาที่จันทบุรีแล้วเดี๋ยวให้เบอร์หัวหน้าเขาไปดีกว่า
ได้ได้
เพราะว่าหนูไม่รู้เรื่องหนูเข้ามาไม่ทัน
ได้ครับ อืมแต่เรื่องการโกงของเขาเนี่ยมันมีการโกงจริงๆใช่ไหมฮะ
อืมอันนี้ต้องให้พี่ ต้องให้พี่เตยคุยอะแต่โกงจริงใช่โกงจริง
อ๋อต้องต้องเป็น โกงจริงใช่ไหม
โกงจริงแต่ว่า
อืมเยอะไหมครับจำนวนพอทราบไหม
หนูไม่รู้ต้อง
อ่ะประมาณนี้เป็นคำกล่าวอ้างแต่ทั้งหมดนี้
ค่ะ
ยูเขาก็น่าจะปฏิเสธในเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ท่านผู้การที่อยุธยาก็บอกไอ้เรื่องค่าแรงงานนี่ยังไม่มีนะ
อืม ค่ะ อืม
อ่ะจบเรื่องนี้